มื้อนี้มาตามพ่อลีหลังหวยออก ฝันแรกเพิ่นเข้าคักเข้าแน่ฝันเห็นนก นกอินทรีทองเข้าเก้าหนึ่งลูกชายก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แม่ตุ้ยก็เข้าเข้ายกหมดครอบครัวทั้งสามคนเลย เข้าคักเข้าแน่ <coughs> งวดสิมานี่ ตามต่อเด้อค่ะ จะเป็นตัวใดต้องไปติดตามลูกชายพ่อลีต่อไปสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับพอลลี่ครับโอ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
้ยพอลลี่เรียกลูกชายพอลลี่คือเขาคักเขาเนี่ยเนี่ย
อันเพราะว่ามันมันบ่ค่อยบอกกับบักห่าเขาดีอยู่ของมัน
เขาทั้งล่างทั้งบนนะครับ เขาเก้าหนึ่งเนาะเขาตัดให้เก้าหนึ่งเนาะกับ
อ่า
หกสี่
ค่ะ
ให้ผู้ได้กลับกับมีโชคทั้งบนทั้งล่างล่ะนะครับโอ้ยสุดยอดเลยลูกชายพอลลี่คือว่างูเขาเฮี้ยนเป็น
เป็นฝูงเขาว่า
มันว่าเขาเป็นฝูงเขาเป็นพันพุ่นแหม
เป็นพันตัว
จ้ะ
แม่นนี่
บาทนี้เพิ่นไม่ได้บอก
ตั้งหน้าขึ้นมานี่
เพิ่นไม่ได้บอกคนสิแกล้งก็ว่าฟันว่าเงินล้านเต็มเฮี้ยนอยู่
ฝันว่าเงินกองอยู่ในบ้าน
มัน บอกล่ะมันว่า
เป็นล้านเพิ่นว่า
หลังจากการเว้าให้ตัวฟังในเรื่องจริง มาฝันมื้อหลังมันบอกว่าพ่อฝันดีบ่ฝันว่าได้เงินเป็นล้านได้อยู่ในเรือนขึ้นมา เอ้ามันก็ฝันดีตัวซั่นเนาะ
อืมเฮาก็เสียดายเนาะเพิ่นบ่บอกสู่เฮาฟังเนาะ
มันบ่เว้าสู่ฟังมันมันย่างไปเว้าพอฟังว่าพ่อสิตีความฝันว่าจั่งใด
อืม แต่ว่าสัตว์เฮามาบอก FC ฟัง FC เปลี่ยนโลกคักเลยนะ
มันว่า มันว่าฝันดีบ่เห็นเงินกองบักใหญ่เป็นล้าน มันมันดีบ่ฝันจังซี่แหมมันว่าพญาลีนั่นว่าก็ดีตัว
คือว่าลอตเตอรี่เพิ่นลุยอัน
ลอตเตอรี่ผิดตัวเดียว
กลับหัวซื้อติ
กลับหัวผิดตัวเดียวอยู่ไสบุ
กลับหัวซื่อๆของเพิ่น
เนาะเอ
ลอตเตอรี่
อพี่น้อง FC ก็สิมีโชคหลายดอกพอลลี่เพราะว่า
ลอตเตอรี่ผิดตัวเดียว
พี่
ของมัน
พี่น้อง FC ซื้อน้ำลายเด้กายสิเบิ่งน้ำลายอยู่
อืม
อืมเห็นป่ะหกก็เป็นเก้าเนาะกลับหัวซื้อเนาะกลับสลับตำแหน่งหน่อยหนึ่งเนาะ
แต่ว่าฝันแรกนี่เป็นตานำ
ผิดแต่แปดตัวเดียวเด้อ
อืม
เพราะว่าฝันแรกมันมักเข้า
ตอนแรกพอลี่ก็ถือว่าเก่าอยู่เด้เนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแค่หนึ่งนะ
หมอรวยแฮ่งตีเข้าคัก
เออ
เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งทั้งบนทั้งล่าง
หมอรวยว่ามันเก่งกว่าผีพุ่นน่ะตีเข้าคัก
เว้ยบางทีเรียกว่าหมอรวยผู้หนึ่งเด้อ
เออหมอรวยว่าวิหกนกอินทรีนี่มันพญานกอินทรีมันเป็นเก้าว่านี่ว่า
เตียงตีเรียง เออ
แต่ว่าอื้อเจ้าของบ่คิดเลิกปานนั้น
เนาะเอาพี่น้อง FC เด้อครับผู้ใดโชว์มันเนาะผู้ใดมีโชคนำพอลี่เลขลูกฝันความฝันลูกไส้เพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับผู้ใดอยากซอยพอลี่เนาะสำหรับซอยเหลียปัญหาพอลี่ล่ะนะครับ
โอ้ปัญหาหลาย จนบ่มีเงินซื้อเลขพู้นล่ะไป
ปัญหานะ จนว่ามีเงินซื้อเลขเด้อนะครับ
บ่แม่นธรรมดา
บ่มีเงินซื้อจนบ่ถูกแต่บอก
เออ
จนบ่มีเงินบ่
FC
ที่จริงไง
บ่ถูกเดะอันที่ว่าฝัน ฝันลูกกับฝันพ่อนี่ก็ยังบ่ได้ถูกเลขอยู่
อืม
บ่มีเงินซื้อ
ว่าไงมันเดือดร้อนหลายเนาะพ่อเนาะ
มันเดือดร้อน มันช่วง มันช่วงเดือดร้อนธรรมดา
ครับจนว่าไงเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ถือหลายกัน
อืม
บ่มีเงินจนจนบ่กล้าซื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆเก็บไว้ก็
เอาก็ พอนี่ล่ะ FC ผู้ใดมีโชคมีชัยนำเนาะอยากสนับสนุนก็ติดต่อมาเนาะพอดีเนาะ
ครับ
เอาก็เบอร์โทรหมารวยก่อนนะ
ครับ ครับ
061 673 7278เด้อนะครับเอาเบอร์โทรแม่ตุ้ย
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเอ้ค่ะ
นะครับเอา
อยู่นี่ตัวเบอร์โทร
โชคขาดชากาแฟพอลี่ก็ได้จังไง
อืม
เอาข้าวเดียวเนาะโชคข้าวเดียวเด้อ
แค่ข้าวเดียวนี่เพิ่น
ครับ
เอานะครับ
อันนี้
เอาแม่นบ่
อืม เอาฝากช่องไปตุยน้ำเนี่ย
ฝากช่องนะครับ
ฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ
นะครับ อ่ะโชว์กาชากาแฟพ่อได้ซอยพอลี่ให้หายใจข้อคล่องนะเพิ่นนักนักพี่น้องเพิ่นบ่มีเงินดอกซื้อเลข
ทำบ่ถูกแต่มื้อนี้ก็ได้
นะ
จนหนักบ่หนักจนหมอรวยว่าช้ำใจแหน่เด้อพู้นล่ะอันใดก็ได้
อ่ะเอาลง เออนะครับ
มันปัญหาหนักเติบอยู่
อืมนะครับก็
มันก็ธรรมดาแต่ว่าก็
อืมพอดีเข้าคักบ่
ยังบ่ลืมมัน FC ดอกเฮ็ดเลขให้คือเก่าน่ะ
สองคลิปอันนี้ก็
ครับผมเนาะเอาพวกมีพอลี่เขานำติ
เข้าสองคลิปเห็นไหมนั่นเด้
เอาพอลี่มาเบิ่งนำนะ
ฝันแรกพอดีเก้าหนึ่งมันว่า
ของของพอลี่กับเขาเนาะ
เก้าหนึ่งเห็นบ่วิหก
ครับครับ
เดี๋ยวเขาว่าวีหกนี่ไหม
เออ
ครับ
อ๋อ
สองคลิปเป็นตัวนี้เด้อันนั้น
ของพอลี่แต่ตองวดได้เนี่ย
6191 ว่าวีหก
ฝันต้องงวดนั่นน่ะโอ้
หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
นั่นเด้
อืม
อันนี้ก็แม่นนี่คลิปสองก็
ของไม่ตุยเบิ่งนี่
อันนี้
ของพอลี่กับเขานะครับวีหกมาเลยก็ว่าอยู่พญาอินทรีนี่หกศูนย์ออกแล้ว
เออ
เก้าหนึ่งตัวเดียวพอลี่หนึ่งเก้าตัวเดียวก็ยังบอกอยู่
เออยังพอว่าอยู่
มีสองคลิปมันอันนี้ก็เก้าหนึ่งคือกัน
เออ ก็บอกฮักอยู่ด้วยเนาะ
ยังว่าเรียกออกมาจั่งใดเว้าไว้ตุ้ยโอ้ยหมอรวยนี่เก่งกว่าผีพู้นตัวนี้เนาะ
เขาถ่ายสองเที่ยกันเก้าหนึ่ง
มาตีเลขแม่นแท้ซั้นเดะ
เออ
คือตีเลขแม่นแท้ซั้นดอก
เขาบ่ได้กลับนั่น
เนาะ
ฝันแต่พอ
อ้าวนะครับผู้ใดมีโชคเทั้งพอลี่เทั้งลูกไส้ล่ะนะครับเทั้งแม่ตุ๋ยเนาะ
แม่ตุ้ยกับเขาอีกติถาม
เทั้งแม่ตุ๋ยเอกแม่ตุ๋ยกับเขาตัวเดียวผมย้ำมาได้เมื่อนั้นผมบอกแล้วว่าเบิดเฮียนนี่เพิ่นเขาเรียวกันเบิดเด้อนะครับ
ฝันเห็นเขากองเดียวเนาะ
เพราะว่าแม่ตุ๋ยก็ได้เก้าหนึ่งพอลี่ก็ยังมีเก้าหนึ่งลูกก็ยังมาเลขบ้านเนาะก็เลยบอกคักอยู่พี่น้อง
อืม
FC คงจะมีโชคกันทั่วช่องเนาะ
ครับ
รวยยกช่องอยู่ดอกนะครับ อืมผู้ใดอยากซอยเหลือพอลี่เนาะก็คือว่าแหละเนาะก็ติดต่อมานะครับ ทางเบอร์โทรล่ะ หรือเลขบัญชี อยากซอยค่าชากาแฟกันตามเบอร์เลขบัญชีโลดเนาะ
ครับ
อืมโอ้ยเสียดายเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเฮาเนาะพอลี่เนาะ
แม่นๆ
ที่เพิ่นฝันอะไรก็เพิ่นว่า
เงินหลายครับ
เงินเต็มเฮียนเป็นล้านเลย
เพิ่นว่าเงิน
กองเต็มเฮียน
มีได้เงินอั่นเงินอยู่ในบ้านนี่แหมเงินเป็นล้านแหมมันดีบ่พ่อว่า
กองเป็นล้านเด้มันว่ากองบักใหญ่มันหาคันดีปานนั้น
ความหมายมันก็สิถามว่ามันสิแม่นโชครึเคราะห์ความหมายมันน่ะนะ
สิ
เออญาติเนาะ
เออ มันว่าฝันดีบ่ว่ามันยังสอย
เออ มันก็เลยไปถามพ่อ
อืมก็ให้เพิ่น
ฝันดีตัวมึงฝันเห็นเงินหลายๆซั่นน่ะ
ก็เลยว่าฮ้ายมึงก็ฝันดีปานนั้นล่ะซั้นดอก
อืมเนาะเสียดายเนาะบ่ได้ย้ำเนาะ
เดี๋ยวก็ฝันอีกคือเก่า
อืมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่างวดนี้ชื่อว่าเขาบ่เฮียนแม่ตุ้ยก็ให้เก้าหนึ่งกัน
อืม
เก้าหนึ่ง
นะครับ
ฝันเห็นข้าวกองเดียวนั่นเด้
เขาก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเขาเด้อพี่น้องเขาหนึ่งหมอหนูน่ะ
มันว่าก็ว่าข้าว ข้าวเหนียวอีก เออข้าวหนึ่งความไหม
อืมก็คงเป็นเก้าหนึ่งก็วางซั่นอยู่
เข้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ฝันเห็นข้าวหนึ่งเป็นกองบักใหญ่ยังว่านี่เก้าหนึ่งเด้มันตี
ครับผม เอาก็สิรวยกันเนาะสำหรับ FC ทางช่อง
ก็บ่หลายตัวเด้เก้าหนึ่งเก้าสี่
ยกช่องนี่ดอกรวยยกช่องนะนะครับก็ตามต่อเนาะสำหรับเด็กน้องหมูเนาะหรือลูกไส้เพิ่นลูกไส้ลาเนาะเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ใช่หลายครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ติดปัญหาหนักแต่หนักใจเรื่องพอลี่เรื่องแม่ตุ้ยล่ะเฮ็ดเลขก็บ่เป็นอันที่เฮ็ดดอก อืม ฝันดีก็จนไม่อยากบอกว่าเด้อเพิ่นบ่มีหยังหรอกเพิ่นทุกข์คนเฮามันบ่มีปัญหาบ่คิดเนาะพอลี่เนาะ
ยังว่า
อืม
จนได้บอกได้นั่นล่ะคบหมู่นี่เบิ่งเด้อหน้ากับอันนั้นมันบ่คือกันลางผู้ลางคนนิสัยดีๆอยู่คันได้กินเหล้าเข้าไปมันนิสัยมันเปลี่ยน
อืม ครับผม
อย่าให้มันไปคบคนแบบนั้นมันสิมีเรื่องมีราวปานใดก็ยังมีเรื่องอยู่ได้ก็นี่ล่ะมันได้เสียเงินเสียทองนำอันนู้นนี่ล่ะ
ครับ อืม ครับมันก็คือว่าเนาะสู่ไปเดี๋ยวฝันดีๆเดี๋ยวขอเพิ่นอีกนำห้องลูกชายพอลี่รู้สึกว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังนั่งสมาธิ
ค่ะ
นั่งสมาธิดี
สมาธิเที่ยเดียวเด้มันเข้า
เพิ่นเพิ่นเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วฝันแม่นเคยบอกนี่เนาะ
แม่น
แม่นมันนั่งสมาธิยามใดได้เลขโลด
แต่หัวแต่นั่งนี่ฝันน่ะแบบนี้
อืมเอาล่ะเรานั่งแน่พอ
แต่ว่าอยากบอกให้มันนั่งอยู่ดอกมัน
ฝันบัดใด ฝันแบบใดแหมนี่มันฝันเนี่ย
คันมึงนั่งอั่นเรียกเขาดีปานนี้นั่งให้กูแหน่เด้อจั่งได้ว่านะ
แม่น อันสมาธิแม่นแล้วเด้ สมาธิบัดใดแม่นเด้สังเกตมันฮ้องบ่ค่อยเฮ็ด
เออเพราะว่าพอนอนนั่งสมาธิจิตมันสินิ่งเนาะ
สิบ่ได้ สิบ่ได้จ้างมันนั่งพู้นติล่ะหึ
เอา FC ก็นี่ล่ะคือว่าล่ะเนาะ
มื้อใดถามหาเทียนแม่นแล้วดอกมันถามหาเทียนเด้แล้วมันมา
เนี่ย
มันมันเป็นคน
เด้อ
ฝันนั่นแหละ
อยากอั่นธรรมะธัมโมอยู่
มันอยากธรรมะอยู่เด้
เป็นมักนั่งสมาธิเป็นคนหนุ่มอยู่แต่ว่าแฮ่งเป็นคนจั่งซั้น
คนหนุ่มเนาะ
มันมักจั่งซั้นอยู่เดะ
แต่ว่ามันจั่งใดไปเกิดเรื่องพลาดอืม
การข้อมูลเนาะก็ต้องระวังจักหน่อยนะครับ
นี่ล่ะการคบหมู่มันบ่ดี
ตัวเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดแม่นบ่พอลี่
บ่บ่บ่
บ่มีหยังเนาะ
เขาถามหานั่นอยู่เดะ
บ่มีหยังผิด
อืม
เขาสิสมาธิเขาสิตั้งเวลามีแนวตั้งเวลาบ่พู้นล่ะเขาว่า
มีเทียบมีหยังก็เด้อนะครับ
อื้อ สิตั้งเวลา
ก็ถือว่าสุดยอดดีเนาะทั้งครอบครัวเลยนะครับแม่ตุ้ยกับเขาเด้อครับเก่าหนึ่งพอลี่กับเก่าหนึ่งลูกชายกับทึ่ง
บนทั้งล่าง
บนลางๆเนาะถือว่าแม่นเบิดบ้านนะครับงวดนี้เนาะถือว่าพี่น้อง FC คงจะรวยกันนะครับ เพราะว่าถือว่าจะเบิ่งดีทุกคลิปอยู่นะครับ ทั้งหมารวยกับพอเป็นสะพานบุญให้แม่ตุ้ยพอลี่ลูกชายล่ะเพราะว่าเพิ่นมีปัญหาอีหลีเนาะเพราะว่าปกติก็บ่เคยเว้าจักเที่ยเนาะพอลี่เรื่องนี้เนาะครับว่ามันหนักดีเนาะ
ครับครับ แหมโอ๊ยหนักนะบ่แม่นธรรมดา
หนักนะครับหนักใจก็สู้ถึงก็เบิดไปหลายแล้วนะครับ ก็ต้องสู้ต่ออีก
FC ก็รอความฝันฝันน้อยๆรอเลขสิออกก็แม่นอีหลีตัวนั้นเนาะ
อืม แม่ตุ้ยนี่ก็ได้คุ้มเอาเด้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันน้อยๆนี่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่หมอรวยอาจารย์
ฝันน้อยๆ สิเอาบ่ ฝันเห็นกองข้าวกองเดียวซื่อๆเอาอยู่บ่
หมอรวยก็คุ้มเอานะครับ ก็สิได้ เออเพิ่นก็
ฝันน้อยๆเนาะซ้ำมันแหม
เพิ่นญาติว่าเป็นเลขเนาะ
มันตกแม่นอีหลีบ่ฝัน
อืม
คือว่ามือเพิ่นฟันนี่งูเป็นพันตัวแต่พอเพิ่นแล่นเข้าเฮียนเนี่ย
น้อยๆ แม่น
งูเป็นพันนี่ขึ้นมาเต็มนานี่
ลังเข้าในบ้าน
ขึ้นมาเต็มนานี่สิเข้ามาอยู่ในเรือน
ลังเข้าในพุ่นล่ะสิเข้าไปไปฮอดพู้นแต่ว่ามันสิเข้าอยู่แล้วนะ
อืม เออ
อา
บ้านเลขที่มันก็194เนาะ
194
แม่น
หมอเลยก็ว่าเฮ้ยเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันว่าบ่กลับอะไรเนี่ยนะครับ
นั่นเด้อ เอานั่นเด้อ
มันยังมาฝันย้ำว่า
ได้เงิน
มีเงินเป็นล้านอยู่ในบ้านในเรือน
อยู่ในเฮียน
เออกองอยู่ในบ้าน
โอ้เนาะ
เอาพี่น้องตามไหมเนาะเพิ่นฝันที่จะได้จะมาลงให้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนพอลี่แม่ตุ้ยลูกไส้นะก็ติดต่อมาได้เด้อนะทางกูโทรก็ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ
ค่ะ
หรือจะผ่านเลขบัญชีพอลี่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะชมแป๊บเดียวพอลี่นะครับอืมเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะครับอ้าวเอาลงเลยครับพอลี่นะครับเอาโดนมาได้นะครับผิดกฎยูทูบอันนี้เขาก็
แคปหน้าจอเด้อครับ ผิดกฎเขาผิดกฎเขา
อืม อันนี้เขากับเพียงความสะทำงานเหตุงานของ FC ซื่อดอกนะครับ เพราะว่าเป็นโชคของห้าน้อยอยู่ปกติแล้ว
แม่นๆ
นะครับก็ขอพูดหลายๆเด้อนะครับ ที่กินฮอดพอลี่แม่ตุ้ยลูกไส้นะเอาโชคโชคนานสุขสุขคนตามต้องวันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ。